ฟันมันหลุดไปแล้วก็เป็นฟันหลอนะครับไม่มีฟันที่จะเคี้ยวก็เลยทำให้แบบสุขภาพของตัวเองคล้ายๆว่ามันเคี้ยวไม่ละเอียดแล้วระบบย่อยอาหารมันท้องอืดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้ครับ ผมชื่อดลนะครับรัฐนันท์เทพคำดีครับอายุ58ครับพอดีเรา search หาว่าอยากจะทำฟันนะครับ ก็ฟันผุแล้วก็ฟันมันหลุดไปแล้วก็เป็นฟันหลอนะครับก็ร่วม2 ปีครับมีหลอด้วยตอนแรกก็กลัวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวเองไม่มีฟันที่จะเคี้ยวก็เลยทำให้แบบสุขภาพของตัวเองคล้ายๆว่ามันเคี้ยวไม่ละเอียดแล้วจะทำให้ ระบบย่อยอาหารมันท้องอืดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้ครับคุณหมอบอกว่า ฟันหลอมานานก็เลยตรงกรามตรงอะไรไม่มี กระดูกเขาหดลงหรือยังไงเพราะว่าไม่มีการใช้งานครับก็เลย ทำให้ต้องปลูก2 จุดนะครับ ตัวเองก็กลัวนะครั้งแรก ก็กลัวแต่ว่า เข้ามาได้คุยกับคุณหมอได้มาปรึกษาจริงๆแล้วคุณหมอก็บอกว่า ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเจ็บ แต่จริงอยู่ ตอนแรกๆอ่ะแบบนึกกังวลว่าเพราะว่าต้องเจาะต้องอะไรใช่ไหมฮะเพราะว่าเราดูแล้วมันเหมือนว่าโอ้โหจะ น่ากลัวมากแต่ว่าเข้าจริงๆแล้วไม่ ได้เจ็บอย่างที่คิด ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด ของตัวเองโชคดีไม่มีบวมครับใช่ครับใช่ครับ ก็ใช้งานดีครับเพราะว่าเหมือนฟันจริงมากเลยแล้วก็เคี้ยวก็สะดวกดี คุณหมอน่ารักครับคุณหมอน่ารักมากคุยเป็นกันเองดีคุณหมอน่ารักคุณหมอธนกิจอัธยาศัยดีพูดจาเพราะมากเมื่อกี้ก็ยังตรวจฟันอยู่ท่านก็บอกว่าสุขภาพฟันแข็งแรงคุณหมอบอกว่าตอนนี้ก็เช็คที่6 เดือนก่อนแล้วสุขภาพยังดีอยู่ก็ค่อยเลื่อนถัดค่อยเลื่อนเดือนไปอะไรประมาณนี้บางครั้ง เราก็ลืมวันคลินิกก็ตามช่วยเช็คช่วยโทรตาม คลินิกสะอาด คุณหมอน่ารัก <laughs> ก็ น้องๆที่พนักงานก็น่ารักมากครับผม